สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมมีรถเก๋งนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ เป็นเก๋ง4ประตูซีดานนะครับ ใครต้องการนะครับ รถที่ว่าสภาพเดิมๆ รถไม่เคยชน รถไม่เคยเคลียร์สีนะครับ ต้องการที่ว่าเจ้าของมือเดียว วันนี้ก็ผมมีมานำเสนอแล้วนะครับ กับสภาพที่ว่าใหม่มาก บอกเลยว่า1ใน500นะครับ ตัวนี้นี่ครับเป็นรุ่น Honda City ครับตัว 1.5V นะครับเป็นตัว i-VTEC เชื้อเพลิงเบนซินล้วนครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถเจ้าของมือเดียวป้ายแดงเบนซินล้วนนะครับ คันนี้เป็น Honda City นะครับ เป็นโฉมปี 2013.14 นะครับ คันนี้เจ้าของมือเดียวนะครับ และที่สำคัญนะครับ คลิปนี้ไฮไลท์ก็คือ คันนี้ไมล์วิ่ง 10,000 กว่าโล คันนี้ไมล์วิ่ง 10,000 กว่าโลครับ รถปี 2013 นะครับ ไมล์วิ่ง 10,000 กว่าโล ไมล์วิ่งน้อยมากนะครับ รถได้สภาพเดิมๆเลยนะครับ ใครต้องการหารถใช้งานอยู่นะครับ ตัวนี้ได้พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมีมัลติฟังก์ชันให้นะครับ รถได้สภาพเดิมๆ รถไม่เคยเคลียร์สี แม็กเดิมยางเดิมครับดูรอบคันครับ ว่าสภาพตัวรถเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นสีเทานะครับ รถคันนี้ครับ รถสภาพสวยครับนี่ครับนี่ครับ รอบคันรถเป็นประมาณนี้ครับสำหรับ Honda City ปี 2013 ครับ ตัว 1.5V เป็นตัวเชื้อเพลิงเบนซินนะครับ นี่ครับ รอบคันครับ เครื่อง 1.5 ครับ เล่มเอกสารพร้อมโอน กุญแจได้มา 2 ชุดครับ กุญแจท่านจะได้ 2 ชุดนะครับเดี๋ยวมาดูสภาพภายในตัวรถว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่ครับ ภาษีนี่ครับ คันนี้ 30 มิถุนา2566 นะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวเล่มนะครับ คันนี้ เปิดมาหน้าแรกครับ ผู้ครอบครองผู้ถือกรรมสิทธิ์ครับ เป็นธนชาติครับ ลูกค้าจับไฟแนนซ์อยู่ที่ธนชาติเมื่อปี 57 นะครับ รถผลิตออกมาปี 57 นะครับ นี่ครับ รถนะครับ วันที่จดทะเบียนปี 57 นะครับ คนแรกนายกอไก่ครับ จัดไฟแนนซ์ที่ธนชาติครับ ขอไม่เอ่ยชื่อนะครับ ปีถัดไปครับ ปี 63 เป็นชื่อนายกอไก่อยู่เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ เป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์แล้วนะครับ เมื่อกี้เป็นแค่ครอบครองนะครับ ก็คือลูกค้าจับไฟแนนซ์นะครับ ผ่อนเสร็จเมื่อปี 63 ถัดไปก็ไม่มีแล้วนะครับเจ้าของมือเดียวนะครับคันนี้นะครับ การเสียภาษีอยู่ที่ 987 บาท เสียภาษีโคตรถูกครับ ใครหารถใช้งานขับต่างจังหวัดหรือขับในเมืองเนี่ย เสียภาษีคันนี้ 900 กว่าบาท ถูกมากนะครับ นี่ครับ แล้วก็อันนี้ก็โอนกรรมสิทธิ์จากธนชาตินะครับ ผมไม่มีอะไรแล้วนะครับ เป็นการบันทึกของเจ้าหน้าที่นะครับ เด้มนะครับ ถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมเดี๋ยวมาดูสภาพภายในตัวรถว่าเป็นอย่างไรบ้างในรุ่น Honda City คันนี้ครับ ปี 2013 เปิดมาครับ ครับ ให้ดูที่แผงประตูครับ ตัวนี้แผงประตูสวยครับได้กระจกไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับอัตโนมัตินะครับจะเป็นเฉพาะฝั่งคนขับนะครับในเรื่องของความเดิมนะครับคันนี้พวกนี้นะครับเส้นสายเดิมหมดเลยครับเม็ดอาร์คเห็นครับ นี่ครับเหลี่ยมสันโครงสร้างพวกนี้คือบอดี้เดิมนะครับเดิมยังไงครับดูโครงสร้างครับดูนี้เขาเรียกว่ารอยซิลิโคนนี่ครับ นี่ครับมันจะเป็นตามเส้นอย่างนี้เลยครับนี่ครับเป็นตามเส้นนะครับอยู่ตามขอบนี่ครับ ทั้ง4บานจะเป็นแบบนี้เหมือนกันนี่ครับ นี่ครับพวกนี้เม็ดอาร์คครับพวกนี้เม็ดอาร์คเห็นชัดเลยนี่ครับ นี่ครับ เดิมๆนะครับ นี่ครับ ครับใครอยู่ต่างจังหวัดก็ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับออกรถได้เหมือนกันครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูความเดิมตรงหัวน็อตกันนะครับ หัวน็อตพวกนี้เดิมนะครับตัวอักษรพวกนี้เห็นครบเลยนะครับ นี่ครับไล่มานะครับบนจรดล่างเนี่ยพามาดูหมดนะครับ นี่ครับใครหารถใช้งานนะครับรถเดิมๆนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูตาม ขอบตรงตัวประตูก่อนนะครับก่อนที่จะไปดูภายในนะครับตัวนี้เป็นเพจรถนะครับ Honda ตัวนี้ก็มีบอกหมายเลขชัสซีนะครับ นี่ครับนี่ครับมีบอกนะครับเพจอยู่ตรงนี้นะครับเพจเดิมเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับพวกนี้เดิมๆนะครับ นี่ครับ เป็นประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูภายในเบาะกันตัวนี้ได้เบาะอะไรเอ่ย เฮ้ยเป็นเบาะกำมะหยี่ครับ ตัวนี้เป็นเบาะกำมะหยี่นะครับอาจจะมีคราบการใช้งานหน่อยนะครับแต่ก็ โดยรวมบอกเลยว่า perfect ครับ นี่ครับรถไม่วิ่ง 10,000 กิโลนะครับดูว่าสภาพเป็นอย่างไรนะครับ นี่ครับ ภายในตามคอนโซลเนี่ยสวยนะครับ นี่ครับตัวนี้ได้แอร์แบ็กด้วยนะครับคอนโซลสวยไม่มีแตกหักไม่มีร้าวนะครับได้แอร์แบ็กนะครับ นี่คอนโซลจะเป็นสีดำนะครับตัวนี้ก็ตัดกับเป็นสีออกสีครีมๆนะครับ โอ้โห มาจากเดิมศูนย์มั้งนี่ Honda ครับ โอ้โห ครบนะครบนะครับ อันนี้ไม่ต้องไปดูอะไรแล้วนะครับอันนี้เกียร์ อัตโนมัตินะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ถัดไปตรงนี้ก็แอร์ปรับเป็นแบบ manual เลยนะครับตรงนี้ปรับพวกเกี่ยวกับ FM AM นะครับหรือว่า เป็นเครื่องเสียงนะครับโดยรวมตรงนี้เป็นเครื่องเสียงหมดเลยแล้วก็ปรับแอร์นะครับ นี่ครับพวงมาลัยเดี๋ยวพามาดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูส่วนถัดไปกันในส่วนของประตูด้านหลังนะครับ ตอนที่2นะครับเปิดมาครับแผงประตูสวยเหมือนเพื่อนครับนี่ครับ นะครับ เส้นสายพวกนี้คือเดิมๆนะครับ ครับเม็ดอาร์คนะครับพวกนี้เห็นชัดนะครับพวกเม็ดอาร์คนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็มีนะครับ นะครับนี่ครับ สังเกตนะครับจะเห็นนะครับดูตามขอบนะครับถ่ายให้ดูหมดเลยครับลูกค้าจะได้มั่นใจนะครับว่ามาจากต่างจังหวัดขอนแก่นเนี่ยโอ้โห นะครับมาดูรถถึงขอนแก่นเลยโอ้โหมันต้องแบบว่าเป๊ะนิดนึงนะครับเราก็เลยถ่ายให้ดูแบบ เกือบจะ 100% นะครับให้ดูตามโครงสร้างนะครับ นะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นเบาะกำมะหยี่นะครับเบาะสวยเบาะสภาพยังตึงนะครับเบาะไม่ขาด นะครับ รถอยู่ขอนแก่นนะครับใครมาดูได้นะครับผมสนใจโทรสอบถามมาล่วงหน้าก่อนได้นะครับถ้าจะมาดูนะครับ ท่านรับปากไว้นะครับว่าจะมาดูรถนะครับแต่จริงๆเนี่ยถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยสมมุติว่าโทรมาติด2สายนะ2สายพร้อมกันเนี่ยผมก็จะให้มัดจำไว้ก่อนนะครับ มัดจำไว้อยู่ที่ 5,000 บาทนะครับถ้าจะเดินทางมาดูนะครับ แต่ถ้าเกิด จะให้ผมไปส่งให้เนี่ยขอมัดจำ 10,000 บาทนะครับผม 10,000 บาทเนี่ยก็คือรวมในราคาขายนะครับ เนี่ยเม็ดอาร์คยังเห็นนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวทางเรามีบริการส่งให้ฟรีนะครับแต่ว่าขอมัดจำไว้นะครับเป็นหลักฐานยืนยันว่าท่านได้สนใจคันนี้จริงๆมียินยอมที่จะเอาคันนี้นะครับ ทางเราก็มั่นใจจะได้ขับไปส่งอย่างสบายใจนะครับ สภาพตามรายงานเนี่ย เอาคลิปนี้เป็นการรายงานของสภาพรถเลยนะครับที่ผมรีวิวยังไงสภาพเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ มีตำหนิตรงไหนไม่มีนะครับมีบอกหมดเลยนะครับ ลูกค้านะครับสบายใจได้นะครับ นี่แผ่นรองตัวนี้ก็ครบนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้ามาดูหน่อยว่ามีอะไรหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็จะมีที่ใส่ของกระเป๋าตรงนี้ให้ด้วยนะครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับด้านหลังก็สวยไม่มีอะไรนะครับมีที่ใส่ขวดน้ำแก้วน้ำได้3จุดนะครับ นี่ครับดูมุมนี้ครับ โคตรสวยครับผมใครต้องการรถครับไมล์วิ่ง 10,000 โลเดี๋ยวไปดูเลขไมล์กันหน่อยเดี๋ยวจะรีรอกันนะครับอันนี้เพดานบนนะครับมียันให้นะครับ โอ้โหตัวนี้ต้องพึ่งแอร์แบ็กนะยันผมยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ สมัยใหม่เด็กสมัยใหม่ตอนนี้ผม ต้องเล่นแอร์แบ็กเท่านั้นนะครับ ยันผมยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ นี่ครับ กระจกไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเปิดประตูเลยก็ได้นะครับจริงๆ เดี๋ยว แสงแดดมันไม่ให้นะครับอยากให้มันแสงมันส่องเข้ามาจะได้เห็นชัดขึ้นนะครับ แผงประตูตัวนี้ก็สวยนะครับผมกระจกนะครับไฟฟ้าทุกบานเลยออโต้ฝั่งคนขับรุ่นนี้เซ็นทรัลล็อกมีมาให้กระจกมองข้างปรับเป็นแบบไฟฟ้านะครับ ความเดิมนะครับ ประตูนะครับบานนี้เดิมๆนะครับเม็ดอาร์คเห็นนะครับ นี่ครับ พวกนี้โครงสร้างเดิมหมดเลยนะครับ ภายในพวกนี้เบาะสวยเบาะไม่ขาดนะครับ นี่ครับเบาะสวยนี่ครับ อะไรอะ นี่ครับตัวนี้เป็นกำมะหยี่นะมันก็เลยดูดำๆหน่อยนะครับมีตามการใช้งานหน่อยนะครับฝั่งคนขับจะเยอะหน่อยนะครับแต่ก็ไม่น่าเกลียดนะรถมือสองสภาพขนาดนี้ผมว่าค่อนข้างที่ว่า โอ้โหเกิน 90% นะครับ เอามาดูเลขไมล์กันครับ เราเปิดห้องเครื่องให้ดูด้วย 19,000 โล ไม่วิ่ง 19,000 โลครับ ใครหารถใช้งานอยู่นะครับสำหรับ Honda City คันนี้นะครับ เกียร์อัตโนมัติได้เกียร์ออโต้ครับเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันนะครับผม ตัวนี้นะครับพวงมาลัยนะครับนี่มีแอร์แบ็กให้นะครับมีโลโก้อันนี้เป็น multifunction นะครับปรับเกี่ยวกับพวกเครื่องเสียงอะไรครับมันเชื่อมต่อกัน นะครับ ประมาณนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ เนี่ยพวกนี้หัวน็อตก็เดิมนะครับหัวน็อตไม่ขยับ นะครับ นี่ครับเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกับดู ด้านท้ายกันนะครับเมื่อกี้ลืมพาดูด้านท้ายครับ รถยังมีอยู่ให้เลือกนะครับ7ที่นั่งเกียร์ธรรมดาโฟคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่รีวิวนะครับ ผมมีคันนึงติดมัดจำไปแล้ว คุณลูกค้าน่าจะไม่เห็นหรอกเป็นลูกค้าแฟนคลับอยู่มันจา มาเอารถอิลสุเป็นมิวเซเว่นรถ7ที่นั่งอ่ะเกียร์ออโต้โฟนะครับเกียร์ออโต้โฟนะลูกค้ามาดูวันนี้นะครับจริงๆว่าจะเอาเกียร์ธรรมดาโฟอิลสุคันนั้นอ่ะปี 2010 แต่ว่าแกอยากได้ออโต้โฟไงเป็น7ที่นั่งก็เลยจัดไปนะครับปิดการขายนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับพรุ่งนี้น่าจะรู้ผลนะครับว่าลูกค้าสนใจคันไหนนะครับ ผมให้แกไปตัดสินใจเลือกว่าจะเอากระบะนะครับ ต้องการกระบะ แต่ว่าเป็นเกียร์ธรรมดา จุดประสงค์แกคืออยากได้เกียร์ออโต้ไงก็เลย เอาคันมิวเซเว่นไปนะครับในออโต้โฟนะครับ นี่ครับ ได้ความสะดวกสบายนะครับผมนะครับพวกนี้เดิมๆนะครับนี่ครับพวกนี้รอยม้าเดิมๆนะครับ นี่ครับ เม็ดอาร์คเห็นนะครับ นี่ครับ นี่ครับด้านฝากระโปรงนะครับตรงนี้ฝาท้ายนะครับไม่ใช่ฝากระโปรงครับ ฝาท้ายนะครับตรงนี้หัวน็อตนะครับไม่มีขยับนะครับหัวน็อตเดิมนะครับตัวอักษรนะครับอยู่ครบเลยฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ นี่ครับผมให้ดูกันนะครับ นี่ครับพวกนี้เหลี่ยมสันโครงสร้างเดิมหมดเลยนะครับ นี่ครับเป็นประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวมาดูในเรื่องของตัวยางอะไหล่ครับแผ่นรองตัวนี้ก็มีมาให้นะครับนี่ครับเป็นไม้อย่างนี้แล้วก็เปิดมาท่านจะเจอยางอะไหล่นะครับพวกนี้อุปกรณ์ครบเลยนะครับอันนี้ยางอะไหล่เดิมโรงงานนี่ครับยางอะไหล่เดิมโรงงานนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมดูปียางนะ โอ้โหนั่นไงครับยางเดิมครับ 175/65 R15 นะครับ ยางเดิมนะครับยังไม่เอาออกครับตั้งแต่ปี 2013-14 แล้วครับ นี่ครับเอา ใครอยากได้เดิมครับคันนี้เดิมคักๆครับ แต่สภาพท่านได้ความสดครับเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันครับเดี๋ยวจะเสียเวลา ใครหารถขับไปต่างจังหวัดนะครับคันนี้เครื่องดีเกียร์ดีเครื่องไม่มีเยิ้มครับเดี๋ยวจะพามาดูแต่ละจุดว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่ครับฝากระโปรงครับ คันนี้ครับฝากระโปรงครับมาดูทีละอย่างครับมาดูอันไหนก่อนดี มาดูที่สติกเกอร์ครับ สติกเกอร์ตัวนี้ครับเป็นเกี่ยวกับมอก.นะครับแล้วก็มีการใช้งานของตัว ภายในห้องเครื่องนะครับรักษาการดูแลว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่ครับสติกเกอร์นี่ครับตัว ผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับแต่ว่าให้ดูนะครับ เปรียบเทียบเลยว่ารถ Honda City ครับของท่านนะครับกับผมเนี่ยเหมือนกันหรือเปล่าใครคิดว่ารถเนี่ยเจ้าของมือเดียวลองคอมเมนต์มานะครับว่าท่านมีรถคันนี้อยู่แล้วก็เหมือนกับตัวของผมนะครับคอมเมนต์กันมาบอกได้นะครับพูดคุยกันได้นะครับ แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับคลิปนี้นะครับ มีปัญหายังไงเกี่ยวกับคันนี้การใช้งานเป็นอย่างไรบ้างนะครับสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับพวกนี้หัวน็อตเดิมนะครับหัวน็อตเดิมจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วถ้าไม่เดิมจะเป็นยังไงครับ ท่านลองคิดเอาสภาพว่าเอาประแจนะครับมาขันตรงหัวน็อตอ่ะไม่ใช่เอาของจริงขันของจริงนะครับไปลองขันตามหัวน็อต พวกน็อตยึดตาม อันอื่นนะครับที่ไม่ใช่ยึดฝากระโปรงนะครับเดี๋ยวมันจะขายไม่ได้ราคานะครับ อันนี้คือหัวน็อตเดิมนะครับลองเอาประแจมาขันดูนะครับแล้วเหลี่ยมเนี่ยเหลี่ยมตามขอบของมุมนี้เนี่ยนะครับมันจะมีรอยสีถลอกนะครับอันนั้นเขาเรียกว่าน็อตขยับนะครับดูแบบนั้นเลยนะครับ เราต้องลองเปรียบเทียบนะครับว่า เขาจะเรียกว่ายังไงล่ะครับผมอธิบายไม่ถูกเลยครับตอนนี้ครับ เวลาดูรถเนี่ยคืออยากให้ดูโดยรวมนะครับ ถ้าสมมุติว่าฝั่งนี้โดนชนมาเรามาดูเปรียบเทียบฝั่งนี้ครับสองฝั่งเนี่ยมันจะเหมือนกันรถการออกแบบเนี่ยนะครับมันจะไม่หนีไม่ห่างกันเลยครับดู ไฟหน้าครับ นี่ครับสองฝั่งนี้มันจะเหมือนกันคานฝั่งนี้มันจะเหมือนกันนะครับตัวนี้มันจะโค้งลงมาแล้วก็จะเห็นเม็ดอาร์คนะครับ ตรงนี้ก็จะโค้งลงมาเหมือนกันครับจะเห็นเม็ดอาร์คเหมือนกันนะครับเปรียบเทียบสองฝั่งนะครับ รถเนี่ย เอกลักษณ์ก็คือต้องเห็นเม็ดอาร์คนะครับ ถ้าท่านเห็นเม็ดอาร์คพวกนี้เนี่ยแสดงว่ารถเดิมครับ นะครับรถไม่ว่าจะเป็น Isuzu V-Cross ตัวใหม่ Ford ตัวใหม่ Rocco ตัวใหม่นะครับเห็นเม็ดอาร์คหมดเลยนะครับ นี่ครับ มันเป็น เขาเรียกว่า เป็นการเช็ครถแบบเบื้องต้นเลยนะครับต้องเห็นเม็ดอาร์คนะครับนี่ครับท่านก็จะได้ประมาณ 80% แล้วแหละที่รู้ว่า มันคือของเดิมนะครับอะไหล่ในชิ้นนี้คือของเดิมรถไม่เคยเปลี่ยนอะไหล่มาไม่เคยโดนชนนะครับเช็คหัวน็อตกับเช็คเม็ดอาร์คนะครับท่านยืนยันว่ารถเนี่ยไม่เคยชนแล้วนะครับท่านก็สบายใจไปได้ 80% เลยนะครับวิธีการดูรถดูแบบนี้ครับ นะครับตัวนี้รุ่นนี้มี ABS ให้นะครับนี่จะเป็น ABS นะครับเครื่องตัวนี้ครับมาดูเครื่องกันครับ ตัวนี้เครื่องไม่มีเยิ้มครับ นี่ครับ เครื่องเดิมๆเลยนะครับ เครื่องแห้งนะครับ นี่ครับ ไม่มีซึมครับ นี่ครับ คันนี้เพิ่งได้รถมาเมื่อวานนะครับ จริงๆว่าจะรีวิวเมื่อวานแล้วแต่ว่าผมติดไปเอารถต่างจังหวัดนะได้อีซูซุ4ประตูมานะครับ นี่ครับ แต่ว่ารถเนี่ยต้องไปเก็บ น่าจะต้องไปเก็บสีแหละ ผมก็เลยยังไม่โพสต์ขายนี่ครับ ใครอยากได้เกียร์ธรรมดาแบบว่ารถยังไม่เก็บสีเนี่ยคอมเมนต์มาก่อนได้ เพราะว่าตอนนี้รถก็จอดอยู่ที่บ้านนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ อยากได้อีซูซุตัวสูงเกียร์ธรรมดาเนี่ยโอ้โหสอบถามกันมาเลยนะครับ นี่ครับ เอาประมาณนี้ครับสำหรับเครื่องยนต์ครับ เป็นเครื่อง 1.5 นะครับ i-VTEC มาฟังเสียงเครื่องกัน นี่ครับ มาฟังเสียงเครื่องกัน โห15 นาทีเลยครับรีวิวคลิป 16 นาทีแล้ว รถสตาร์ทติดง่ายครับ นี่มาฟังเสียงเครื่องกันเลย มันจะได้ไม่เสียเวลาครับ ไม่มีควันไม่มีไอครับ ถ้ามีควันมีไอเนี่ย มันจะกระเด็นติดตามขอบพวกนี้นะครับ มันจะกระเด็นติดตามขอบนะครับ ไม่มีไอนะครับ เครื่องดีนะครับ เอาประมาณนี้พี่น้อง เสียงเครื่องประมาณนี้ครับ ราคาคันนี้มาสุดราคากันหน่อยว่าราคาแจ่มขนาดไหน นะครับ ผมน่าจะพาไปดูหมดแล้วนะ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ รีวิวหมดแล้วนะครับ เหลือแต่หลังคามั้งผมยังไม่รีวิวเนี่ย เอาประมาณนี้ครับ สรุปกันนะครับ ตัวนี้ Honda City ตัว 1.5 ตัว V ตัว i-VTEC ปี 2013.14 นะครับ เกียร์ออโต้ครับ เก๋งซีดาน 4 ประตูครับ คันนี้รถสภาพสวยเลย เอ้า ยางปี 20 ไม่ใช่ยางปี 15 นะ เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ให้ด้วยเลย ผมจะเขียนไว้ลูกค้าเปลี่ยนยางใหม่ปี 20 ไม่ใช่ว่ายางปี 2015 ไม่ได้ขับนะ ลูกค้าก็เปลี่ยนยางใหม่มาให้ ดิสเบรกคู่หน้า หลังก็เป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อครับ เอาไปไงครับ ฟังก์ชันเริ่มมาตอนท้ายคลิปนะครับ โอ้โห จริงๆว่าจะบอกต้นคลิปนะครับ แต่มาบอกท้ายนี่ครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเขียนใส่ ตัวอักษรไม่ให้ ไม่เป็นไรครับผมสำหรับวันนี้ก็ ราคาคันนี้อยู่ที่ 350,000 3,000 บาทครับ ราคาครับ353ครับ แล้วก็เติมศูนย์อีก3ตัวครับ เป็นราคา 353,000 บาทครับ ราคาคันนี้บอกเลยว่าเปิดแบบสุดๆเลยนะครับ คันได้คันนี้ไปบอกเลยว่าใช้งานอีกยาวๆนะครับ คันนี้เครื่องผมเช็คแล้วครับ เครื่องดีเกียร์รันทุกอย่างปกติ ช่วงล่างดีลองตกหลุมลองเข้าโค้ง ลูกหมากนะครับ ไม่มีเสียงดังโขกเคกโช้คดีทั้ง4ต้น นะครับ ลูกค้าเปลี่ยนยางใหม่มา B20 ได้ดิสเบรกครับ เบรกมือใช้ได้ปกติครับผ้าเบรกยังไม่หมดครับ ภาษีไม่ขาดเล่มเอกสารพร้อมโอน กุญแจได้มา2ชุดครับ สำหรับวันนี้เนี่ยใครสนใจรถอยู่ขอนแก่นครับ ผมอยู่ตรงสะพานลอยครับ ทางนั้นครับ บ้านไผ่ครับ บ้านไผ่ยิงยาวมา ผมจะอยู่ฝั่งขาเข้าเมืองครับ เดินมาปุ๊บท่านจะเจอ สามแยกไฟแดงท่าพระนะครับ ตรงไปก็เข้าเมืองอีกประมาณ13 กิโลถึงตัวเมืองขอนแก่นนะครับ นี่ ท่านพิมพ์เลยครับ บ้านหนองบัวดีหมี หมู่18นี่ครับ เป็นไงครับ เห็นง่ายๆครับ บ้านหนองบัวดีหมีหมู่18ครับ ผมจะอยู่ตรงข้ามนั่นเลยครับ ครับ ผมอยู่หมู่20นะนี่ครับ แต่ว่าค้นหาตรงนั้นเอานะครับผมสำหรับวันนี้ราคา 353,000 บาท ใครสนใจโทรถามมาได้นะครับสำหรับวันนี้รถสภาพสวยอย่างนี้ ใครสนใจผมการันตีเลยว่า พร้อมใช้ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมขอบพระคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมคลิปจนจบนะครับ ผมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ